สวัสดีค่ะ ชื่อมยุรา เอกรุ่งเรืองกุลค่ะ ID 1560207605 เลขที่37ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Marketing Information and Research นะคะ เรามาดูความสำคัญค่ะ ความสำคัญต่อธุรกิจนะคะ ก็จะช่วยในด้านการตัดสินใจ และช่วยในเรื่องการกำหนดวัตถุประสงค์และแผนทางการตลาดนะคะ ต่อธุรกิจอีกด้านหนึ่งก็คือต่อประเทศชาติค่ะ ต่อประเทศยังไงก็หนึ่งเลยค่ะ ปรับปรุงและพัฒนาปัจจัยต่างๆที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ปรับปรุง และก็ พัฒนา ค่ะ ต่อมาค่ะ การดำเนินการนะคะ ก็จะมี 1 บริษัททำเอง อันที่2ค่ะ จ้างหน่วยงานภายนอก จ้างหน่วยงานภายนอกก็เช่น บุคคลที่มีชื่อเสียง หรือไม่นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือบุคคลที่มีความชำนาญค่ะ ต่อมาค่ะ ระบบสารสนเทศ แบ่งเป็น แหล่งข้อมูล อันที่2ปัญหา แหล่งข้อมูลแบ่งออกได้ทั้งหมด3อย่างนะคะ อันที่1คือข้อมูลภายใน อันที่2ระบบข่าวสารทางการตลาด ระบบข่าวสาร อันที่3ค่ะ การวิจัยทางการตลาด ต่อมาค่ะ ปัญหาแบ่งเป็น2อย่างด้วยกัน อันที่1ข้อมูลดิบ อันที่2ข้อมูลที่ไม่ตรงตามความต้องการนะคะ เรามาดูที่ประเภทของการวิจัยค่ะ ประเภทของการวิจัยแบ่งออกได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกคือ 1 แบ่งตามวัตถุประสงค์ 2 แบ่งตามลักษณะของงาน 3 แบ่งตามข้อมูลที่ถูกประมวลผล วัตถุประสงค์แบ่งออกได้เป็นทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน อันที่ 1 การวิจัยเชิงสำรวจ 2. การวิจัยเชิงเหตุผล 3. การวิจัยเชิงพรรณนา ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำวิจัยกันนะคะ ขั้นตอนการทำวิจัยมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือกำหนดปัญหาแล้วก็วัตถุประสงค์ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การจัดเตรียมและออกแบบการวิจัย ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ การรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การประมวลผลและแปลความหมายของข้อมูลนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ การจัดเตรียมรายงานและนำเสนอ ข้อสุดท้ายค่ะ การติดตามผลการวิจัยค่ะ ค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ